โอเอไอ ใจสั้นโอเอไอ
She said one fuck bitch I do. You wanna go to my max, ayy. I put a hole in your parents, ayy.
จับเลยจับเลยจับเลย จบแล้ว
สะดุดสะดุด
จอยหลุดจอยหลุด
โนซิกแนล
โอ้ย
สอง
เย่แล้วบอกเพื่อนกัน เฮ้ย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 
ครั้งที่สามนี้ไม่ปวด
เคลียร์พื้นที่ไหมแน่นอนตรงนี้เนี่ย
โอ้โหต้อง
เอาไว้โอ้ย
ครั้งที่สี่ไม่ควรครั้งที่สี่
รอปีสาม
โอ้เฮ้ย
ครั้งสี่ไม่ควร
เอาเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ครั้งที่สามนี้ไม่ควร
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปล่อยของเหรอปล่อยของเหรอปล่อยของเหรอเฮ้ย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 ไปเนี่ยเลย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
จบไหม
จบไหมเออเออ เฮ้ย
ก็เริ่ม
ไปเลย
เน้นๆแบบ
โอแรงลุกหน่อยไปได้เลย มาแล้ว
ตัวเลย
เอา เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
ยกแล้วยกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยโอ้ย ยังยังยัง เอาเลยเร็วเลย
เข้าทางหน้าหลัง
โอ้โห ยังยัง ตอนนี้ขอช่วยเอา เฮ้ย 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 เป็นแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกเลม
เป็นแน่ไงเฮ้ย
ซีเกมสนามเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
ซีเกมสแลม
แล้วบอดี้สแลม
เฮ้ย
เฮ้ย โดน
เอาเอา เวนเวนเป็นแน่ เป็น เป็นแน่ เฮ้ย เป็นแน่
โกเลม
เป็นแน่หน่อย
หาของแล้วใคร ไม่มีใครมา
เรียกหน้าไปเดินร้อน แกเดิน
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยล่วงแล้วเป็นเน่
เฮ้ย
เดียว
เฮ้ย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 
โกเลม
โอ้ย
เยอะเออ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
คนตายตรงหน้า ล้อชนมอไซค์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันต้องมา
หนึ่ง
ยังยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนคุยอะไรไง
เฮ้ย
เสริมแรงเสริมแรงเฮ้ย
เสริมแรง
เก้าอี้มาเก้าอี้มาเก้าอี้มา
เดี๋ยว
จะได้มีอะไรเกี่ยว
นี่ไงนอนจับมือคืนคุยกัน
สวีทเลยนะสวีทเลยครับหวานซึ้งเลย
ชิวสิ นี่
แล้วกับสวีท
รักกันรักกัน
จับมือพานั่งเลยหมอนวดอย่างนี้เลย
ปลานวดใจ
ไม่เจ็บขา
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโดน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
ผมบอกแล้วเขารักกัน
เขารักกัน
โกเลม
แล้วหมัดอันนี้ แล้วเตะอย่างเงี้ย
เกาขาเข้า
เด็กเฉยเลยเราอ่ะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว2.85ไปแน่หน่อย ไปเร็วเลย
หูเลย
เอาเริ่มตกแผลแล้วเอาไปนี่เลย
ตบแปดช้านั่งท่าเนี่ยนั่นแหละ
เริ่มเข้าใจความรู้สึกของไมดาคุโรมาตี้แล้ว
หมายเจ็บ
ใช้มือสื่อใจ
หมายเจ็บ
ตบปึก
เยี่ยมโอ้ย
ใช้มือสื่อใจ
สัมผัสแห่งมิตรภาพหมายเจ็บ
พระช็อปฮาร์ด
เกมช็อปเกมช็อป
เปิดร้านมาแล้ว
แล้วหลบนี่ฮาเลย
โอ้ยโอ้ยโกเลมช็อป
โอ้ย
โอ้ยเบนนี่ช็อปโกเลม
โกเลมช็อป
เบนนี่
นี่ช็อป
โอ้ยช็อป
เอาแล้ว
เสื้อแล้ว
นี่
เปิดคุย
เอาแล้วโกลเด้นเบนนี่
เป็นนี่ช็อป
เฮ้ย
เอาเว้ย
เอาเว้ย
คุยกัน
ไปลงคุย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 
ดีแล้วมีปัญหาก็เคลียร์กัน คุยกัน
ไอเบียร์ถอดด้วยในนาเลย
โอ้ยเฮ้ยถอดเสื้อแล้วอะถอดเกงดิเฮ้ย มาเคลียร์อย่างนี้พี่โกรธผมต่อเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
แปะช้างได้ยังอ่ะ
แหม่ช้า อุ้ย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 อันนี้รู้เรื่องว่ะไปนี่เฮ้ยเออใช่
โกเลม
โกเลมโกเลม
ปรับความเข้าใจกระโดดคุยมันเข้าใจง่ายอยู่ชึบ
ไปบอกนะ
ชึบ
โอ้ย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 ไปกินโน่นไปนี่
เบนนี่
เบนนี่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  ต่อเลยนี่
13 นาทีผ่านไป13 นาทีผ่านไป
เอา เฮ้ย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 เอามือพาดก็ได้โอเคเอา เอาเอา
เรียบร้อยครับ
ได้ไม่สั่นนะแต่ว่ามีคิวนะ
เฮ้ยจริงๆมันเดี๋ยวกรรมการไม่ให้สั่น
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
มันเป็นการมาระหว่างการมา
มาแล้วมาแล้วมาเร็วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไปนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะเบนนิ่ง
เบนนี่
เบนนิ่ง
จานไม้มาด้วย
จานตีแล้ว
เฮ้ย
ก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนหมด
เกมอีกนะมากลับบ้านเราเพื่อน
อ้าวล็อกคอเลยจับคน โอเคโอเค
มา ลงอย่านะ อ๋อ
ให้ดู
ต่อ
เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พอกันที่กับเลโวพอกันที่กับมึง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
แคนคนใหม่ว่ะ
โอ้คนเดียว
เย้ คนเก่าแกนใหม่เฮ้ย